ไม่ไม่ไม่มีเริ่มจากศูนย์เหมือนกันของที่ไม่มีต้นทุนเราเอามาทำให้มันเป็นทุนก่อน เริ่มจากเล็กๆ คือเราจะค่อยๆก้าวไป คือขายมาตั้งแต่ไม้หลักสิบหลักร้อย ตอนนี้ก็คือก้าวมาอยู่ที่ขายไม้หลักแสน ก็แต่ยังไม่ถึงหลักล้านนะคะ แต่ว่าอนาคตจะขายให้ได้หลักล้านค่ะ
สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมอยู่ซอยพุกลางสิบหกนะครับหรือซอยเทศบาลพุกลางนะครับซึ่งผมจะพาเพื่อนมาดูกล้วยแดงอินโดครับซึ่งถือว่าเป็นกล้วยที่หลายๆคนเขาเรียกว่ากล้วยเงินแสนกล้วยเงินล้านครับ ซึ่งมาดูสิครับว่าไอ้กล้วยที่บอกว่ากล้วยเงินแสนเงินล้านมันจริงหรือเปล่าครับเพราะเนื่องจากว่าวันนี้ผมเองก็ว่าจะซื้อสักต้นสองต้นนะครับเดี๋ยวมาดูว่ากล้วย ที่มีอยู่มันเป็นแดงอินโดแบบไหนครับราคาเท่าไหร่ไปดูครับ นี่ฮะก็จะอยู่บ้านด้านข้างครับก็เป็นทาวน์เฮาส์นะครับ ซึ่งเจ้าของเขาก็จะมีการปลูก ในส่วนของต้นไม้อื่นๆอยู่ด้านหน้าครับ ซึ่งที่ผมอยู่นะครับก็เป็นอำเภอพระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมครับผมก็เลยจะพามาเพื่อนๆมาดูนะครับว่ากล้วยแดงอินโดมันเป็นไงครับแล้วซึ่งวันนี้ก็คงจะต้องเป็นลูกค้าครับก็คือคงจะต้องอุดหนุนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับว่าเป็นไงครับ เข้ามาครับก็จะเห็นในส่วนของต้นไม้ครับที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งก็ได้มีการจัดไว้นะครับ ครับ นี่ครับอยู่พอดีครับนี่คือพี่เพนนะครับเป็นเจ้าของครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาอุดหนุนนะครับแล้วจะพามา
ค่ะ
อ่ารีวิวแกะกล่องพระธรรมดาผมสั่งของมาแกะกล่องเที่ยวนี้พามาดูสถานที่จริงครับ
อ่าได้ค่ะ
นี่ฮะก็เป็นกล้วย แดงอินโดใช่ไหมพี่อันนี้
แดงอินโดค่ะพี่ แดงอินโดค่ะ คือเลี้ยงจากเนื้อเยื่อตั้งแต่เล็กๆออกจากขวดเลยค่ะ ออกจากขวดเลย
อืม นี่ครับเนื้อเยื่อด้านล่างครับ
คือเลี้ยง อ่าเนี่ยค่ะ นี่คือเนื้อเยื่อที่เอ่ออนุบาลอยู่นะคะ ออกจากอบแล้ว
อันนี้มีเจ้าของแล้วใช่ไหมพี่
อ่ามีเจ้าของทุกต้นแล้วค่ะ คือลูกค้าอ่า ฝากเลี้ยงอนุบาลตั้งแต่ออกจากขวดเลยค่ะ ก็คือ
อย่างถามหน่อยแล้วกันถ้าเกิดผมจะซื้ออย่างเงี้ยผมกลัวตาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมจะฝากพี่เลี้ยงได้ไหมฮะ
ก็สามารถฝากเลี้ยงได้ค่ะ ก็คือการดูแลของเราก็คืออ่าดูแลให้ตั้งแต่เริ่มออกจากขวดเอ่อจนกว่าอ่าพี่มั่นใจว่าจะเอากลับไปดูแลเองได้ เราถึงให้รับไปค่ะ เพราะว่าหนึ่งกล้วยราคาแพง
อืม
คือถ้ากลัวว่าเลี้ยงเอาไปแล้วเอ่อเลี้ยงไม่รอดก็คือฝากเราดูแลได้ จนกว่าอ่ามีความมั่นใจว่าเออเอากลับมาแล้วคือเขาไม่ตายแน่นอนประมาณนั้นนะคะ
ที่นี่ส่วนใหญ่ก็ ฝากทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะส่วนส่วนใหญ่ก็ฝาก
อันอันนู้นเป็นอะไรฮะ
อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าฝากเลี้ยงไว้ค่ะอันนี้ก็คือเอามาไล่แดดค่ะ
อ๋อต้องไล่แดดนี่คือ
อ่าใช่ค่ะ
ทำไมต้องไล่แดดครับพี่
ก็คือแดงอินโดคือธรรมชาติของเขาจะต้องอยู่แดดเขาเขาถึงจะมีสีที่สวยแล้วก็
อ๋อ
ลายก็จะสวยค่ะ
อย่างการเอามาไล่แดดนี่คือยังไงฮะ
ธรรมชาติของเขา อ่าไล่แดดเนี่ยก็คือเอ่อเราเริ่มไล่ตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะคือจะหนึ่งคือจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาแบบว่าคือให้เขาแข็งแรงแล้วก็อ่า
อืม
อ่าสีเขาจะมามาเร็วแล้วก็ลายเขาก็จะแบบสวยค่ะ
นี่ฮะก็ดูฮะเป็นลาย
อ่าค่ะเนี่ยค่ะดูลายนะ
ซึ่งต้นนี้
อ่า
ราคาคร่าวๆเท่าไหร่ครับพี่
อ่าคร่าวๆต้นนี้ราคาอยู่ที่หกหมื่นหกหมื่นอัพนะคะ
หมื่นอัพครับนู่น
ค่ะหกหมื่นอัพนะคะ
ทางนู้นเห็นมีมีแบบหน่อกำลังโผล่อีกครับนะฮะนี่คือต้นเล็กนะครับแทงหน่อนะครับที่เขาเรียกว่ากล้วยเงิน
อ่า ใช่ค่ะใช่ อ่า
เงินแสนเงินล้านเนี่ยครับ
เงินล้านค่ะพี่ลายนี้ลายนี้ก็คืออนาคตอ่าเงินล้านมาได้เลยนะคะ
อืม อ่า
อ่าถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆก็คือเนี่ยค่ะ
นี่ฮะ มีสีเขียวแซมมานะฮะที่บอกตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้อ่าเหมือนจะติดพายุแล้วก็ฮาร์ปค่ะลายพายุฮาร์ป เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้ก็คือมี
ผมขอดูชุดนู้นได้ไหมฮะ
มี ได้ค่ะพี่
เห็นมันหน่อเยอะอยู่ฮะ
อ่าได้ค่ะพี่อ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่า ต้นนี้
นี่นะครับดูครับ
อ่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
เจ้าของนี่คือภูมิใจเลยครับจากซื้อต้นเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
อ่าอันนี้อ่าซื้อมาซื้อในราคาต้นละสองหมื่นเก้าก็คือตอนเนี้ยออกลูกออกหลานเต็มแล้วเนี่ยก็คือแบบ
ก็นับเอาละกันครับว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย
ได้คุ้มๆเลย <laughs> ค่ะคืออันเนี้ยไม่ต้องกลัวนะคะคือกำไรมันอยู่ในดินเรามองไม่เห็นว่าอ่าต้นเล็กอ่ะถ้าคุณซื้อต้นเล็กอ๋อคือต้นไหนคือเป็นของคุณแล้วก็คือไม่ว่ามันจะออกลูกออกหลานมาเท่าไหร่ต้นนั้นก็คือของคุณแล้วค่ะนั่นคือกำไร
อืม อืมพี่จะไม่แยกเอาไป
ไม่แยกค่ะ สามารถโทรวิดีโอคอลหรือว่ามาเยี่ยมชมต้นไม้ที่คุณซื้อไว้แล้วได้ตลอดเวลาค่ะ
นะฮะก็คือเป็นสิ่งดีๆเนื่องจากว่าผมเองไปซื้อต้นไม้อยู่เจ้าหนึ่งแล้วบอกว่าอยากได้แดงอินโดซึ่งผมก็นัดไปหลายที่แต่เผอิญว่าปัญหาก็คือมิจฉาชีพเยอะครับก็คือจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของซึ่งผมถึงเปิดรีวิวในส่วนของช่องอยู่เรื่อยและวันนี้ก็เลยพามาซื้อของแบบตัวเป็นๆครับเพราะสำคัญว่าอยู่ใกล้บ้าน
ใช่ ค่ะค่ะดูแลให้
<laughs> เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีอยู่ใกล้บ้านนะฮะอันนี้
ดูแลให้ค่ะ
กล้วยเงินแสนครับอันนี้เป็นแสนแล้ว
อ่าค่ะ อันนี้หลายแสนแล้วค่ะหลายแสนแล้วหลายแสนแล้วค่ะ
ฮะหลายแสนแล้วเหรอครับอ๋อใช่หลายต้น
อ่าหลายต้นแล้วค่ะหลายแสนแล้ว
<laughs> นี่ครับก็มีพวกบอลด้วยฮะ ซึ่งบอลพวกนี้ก็หลักหมื่นแล้วครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของทางนี้นะครับ
เขาชอบแดดนะคะแดงอินโดชอบแดด
วันนี้เดี๋ยวผมก็คงจะต้องอุดหนุนครับ แบบทุ่มสุดตัวครับ เพิ่งขายรถไปคันหนึ่งเพื่อจะมาเอาแดงนะครับเนี่ยฮะก็คือจะเป็นในส่วนของ
ใช่ อ่ากิฟวาง
อันนี้อันนี้ก็คือเป็น
อ่า
นี่กระแดงนะฮะ
แดงค่ะแดง
อันนี้มีเจ้าของใช่ไหมฮะ
มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะมี
นี่ฮะก็ดูสวยครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของ
นี่ฮะเงินนะฮะเงินสดๆเนี้ยโชว์ดูเงินนี่เงินเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
เงินสดๆเอาวางเงินวางเงินเงินสดๆนะคะขอบคุณคุณพี่ที่ว่าอ่ามา
เห็นไหมครับ
ค่ะ
วันนี้มาอุดหนุนนะคะ
ใช่
อ่ามาอุดหนุน
ก็พอดีว่าอุดหนุนสองต้นครับวันนี้ก็หมดกระเป๋า
ค่ะ ฝากดูแลไว้ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งผมก็จะฝากพี่เขาดูแลอยู่
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้พี่เขากำลังจะเปลี่ยนดินให้ผมนะครับ
ใช่
นี่ฮะ ก็คือเป็นนางงามของผมครับ
เนี่ยสอง อ่าสองต้นนี้นะคะรอเราก็มาติดตามรอดูอ่าอีกอีกสักสองอาทิตย์มาดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ
นี่ฮะ อ่าได้ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ดูครับว่าแล้วผมจะ
อ่าค่ะ อ่า
เอาจริงนะ ผมกะว่าผมจะขายต้นหนึ่งเพื่อเป็นทุนกับอีกต้นหนึ่งผมจะอนุบาลจนกว่าจะมีหน่อมีอะไรเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าสองต้นนี้คืออนาคตผมในวันข้างหน้า
ค่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวค่อยอัพให้ดูตลอดนะครับ
ได้ค่ะรอรอดู
ก็อ่าเดี๋ยวเผื่อใครสนใจครับ
อ่าฮะ
นี่ฮะก็พี่
อ่าค่ะ
นี่ฮะข้อมูลอยู่นี่แหละครับ
ค่ะเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะ
อันนี้คือเจ้าของนะครับ
ชื่อ Facebook แล้วก็อ่าเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะ
ซึ่งพี่ใจดีครับ
อ่า อ่า ดูแลให้ทุกทุกอย่างค่ะไม่ว่าเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางคืออยู่ในความดูแลของเราหมดทุกอย่างเลย
ใช่อันนี้ผมฝากพี่เขาดูแลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอ่ะบางคนอาจจะถามว่าไอ้คำว่าดูแลเนี่ยต้องเสียตังค์ไหมพี่
ไม่เสียค่ะดูแลให้ก็คือซื้อแล้วคุณซื้อแล้วก็คืออ่าเราดูแลให้ทุกอย่างทุกอย่างค่ะไม่ต้องกลัวไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มแม้แต่บาทเดียวค่ะก็จนจนถึงเวลาที่มารับก็คือรับไปแบบฟรีๆได้เลยไม่ว่ากระถางไม่ว่าดินไม่ว่าคือทุกอย่างคืออยู่ในความดูแลของ
ก็คือเราซื้อตั้งแต่แรก คือ คือเจ้าของพร้อมอะไรก็มาเอาเมื่อนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเอาไปแล้วมันรอด
ใช
ซึ่งเอาจ่ริงๆครับ ตอนนี้บ้านผมน้ำท่วมจะท่วมแล้วฮะก็คือผมก็เลยอ่ะแถวพี่เขาอยู่บนเขามันค่อนข้างน้ำท่วมยากก็เลย
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อแล้วก็ฝากพี่เขาไว้
ค่ะ
เนี่ยครับ ก็มีหลายๆอย่างครับ ก็พี่เขาก็มี
ค่ะ
ก็คือใครก็สนใจก็สามารถมาสั่งได้ฮะตามข้อมูลที่ให้ขึ้นข้างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของเครดิตข้างๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะเปลี่ยนดินผมด้วยนะครับ ซึ่งดินที่เปลี่ยนนี่คือเป็นดินอะไรพี่
จะมีส่วนผสมจะมีพีทมอสเอ่อหินภูเขาไฟ แล้วก็เพอร์ไลท์ มีมูลไส้เดือน ยากันเชื้อราเรียบร้อยค่ะ
อืมซึ่งเนี่ยฮะก็คือบ้านพี่เขากับที่ผมไปเอาดินครั้งที่แล้วครับ บนเขาอะก็คืออยู่ใกล้กัน <laughs> ซึ่งไม่รู้ฮะขับผ่านบ้านพี่ไปบ้านผ่านบ้านพี่มามีโอกาสไปซื้อต้นไม้แล้วได้แนะนำมาให้มาเจอพี่ครับ ซึ่งเขาบอกว่าพี่นิสัยน่ารักครับ ก็คือเป็นกันเอง ถึงแม้ว่าบ้านนะครับ ก็จะไม่ได้ต้นไม้เยอะแยะครับ แต่เขาเน้นคุณภาพของต้นไม้ที่ให้ลูกค้านะครับ ก็นี่ฮะก็อย่างนี่ฮะรากครับเนี่ย
นี่นะคะ ดูรากนะคะ เนี่ยค่ะ ดูรากนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ รากเดินดี
อันนี้รากเต็มครับ
อันนี้คือเขาพร้อมจะแบบพร้อมพร้อมที่จะโตเต็มที่แล้วนะคะ คือรากเขาล้นเยอะแล้วก็คือต้องเปลี่ยนกระถาง
ต้องเปลี่ยนกระถาง
อ่า เพราะว่าอ่าอาหารในในกระถางเล็กอ่ะ คืออาหารน่าจะไม่เพียงพอเขาก็จะทำให้เขาแบบโตช้า
อ่า
ก็เนี่ยค่ะ คือคือเราเปลี่ยน
ก็เดี๋ยวผมจะอัพคลิปเรื่อยๆเดือนหนึ่งผมจะเข้ามาหาพี่เขาครั้งหนึ่งหรืออาจจะครึ่งเดือนมา
อ่า อ่าสิบห้าวันก็ได้ค่ะสิบห้าวันคือเราจะได้ดูว่าความแตกต่างเขาว่าเขาอ่ะจะโตเร็วแค่ไหน
มาเยี่ยมน้องเขา อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวสิบห้าวันเราเจอกันที เราก็จะอัพคลิปให้ดูเรื่อยๆครับเพราะนี่ว่าหลายๆคนสนใจเลี้ยงกล้วยแดงอินโดแต่กลัวนะฮะ
มันเลี้ยงไม่ยากค่ะอ่าเลี้ยงไม่ยาก
บางคนบอกว่าราคาแพงเอามาเดี๋ยวตายมันจะไม่คุ้ม พี่ทำอะไรมาก่อนครับ
ขายขายกับข้าวตลาดนัดค่ะขายต้นไม้เอ่อราคาหลักสิบหลักร้อยทั่วไปอะค่ะแล้วก็ขายพวกเครื่องมือช่างขายงานของเก่าขายทุกอย่างค่ะ
และผลสุดท้ายเป็นไงครับ
ก็สุดท้ายก็คือแบบทำทำก็คือพอได้กินนะคะคือทำแบบ เหมือนเหนื่อยอ่ะคือทำเช้ากินค่ำทำเช้ากินค่ำเนี้ยค่ะ
อ่าฮะไม่มีเวลา
ใช่ไม่มีเวลาคือตอนเนี้ยอ่ามีเวลาอยู่ที่บ้านดูเวลาอยู่อยู่กล้วยก็คือถามว่าอ่าพอพอทำมาทำตรงเนี้ยอ่าคือมีรายได้ก็โอเคค่ะ
รายได้ดีเลยพูดตรงๆเลยรายได้ดีเลย
ใช่รายได้ดีเลยค่ะรายได้ดีเลยค่ะ
ดีกว่าทำงานดีกว่าลงทุนไปวิ่งขายตามนัด
ใครอ่าใช่ค่ะ คือทำมาทุกอย่างค่ะทำมาทุกอย่างลงทุนมาทุกอย่างแต่ไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จรายได้คือเหนื่อย แต่ก็พอพอเรามายืนจุดนี้แล้วอ่ะคือรู้แล้วว่าเออโอเคใช่แล้วแหละเราเรามาถูกทางแล้ว
อืม แต่มันมีอย่างหนึ่งครับก็คือการเล่นในส่วนไม้ด่างครับหนึ่งที่จะต้องมีคือเงิน ใช้เงินทุนก้อนแรกเท่าไหร่ครับ
อ่า <laughs> ก้อนแรกเหรอคะก็ประมาณสองหมื่นนะคะก็คือเริ่ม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 จากอ่าซื้อในสิ่งของอันไหนที่เราไม่มีคือซื้อก่อนซื้อมาเสร็จแล้วก็เอ่อเอามาตั้งแม่เสร็จแล้วก็เอ่อเราก็มาขยายพันธุ์ขยายพันธุ์อ่าเริ่มทีละอย่างทีละน้อยค่ะแล้วก็ซื้อมาขายไปค่ะเพราะว่าเราเราทุนไม่เยอะอ่าส่วน
ที่เดือนครับ
ทางแม่ค้าก็คือไม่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 มีเริ่มจากศูนย์เหมือนกันค่ะเริ่มจากเอ่อ เก็บต้นไม้มาชำเล็กๆน้อยๆคือขายมาตั้งแต่ไม้หลักสิบหลักร้อยตอนนี้ก็คือก้าวมาอยู่ที่ขายไม้หลักแสนก็ แต่ยังไม่ถึงหลักล้านนะคะแต่ว่าอนาคตจะขายให้ได้หลักล้านค่ะ เอ่อที่ทำไม้ด่างนี้อยู่ประมาณสี่ห้าเดือนได้ค่ะ
แค่สี่ห้าเดือนนะครับเนี่ย
แต่ ใช่ค่ะแต่ว่าอ่าแต่กล้วยแดงอินโดเนี่ยเข้ามาอยู่ประมาณเอ่อสามเดือน
สามเดือน
สามเดือนเอง
ทำให้ชีวิตดีขึ้น
คือมันมันเราได้เอ่อเราได้อะไร เยอะกว่า เยอะกว่าที่ที่ที่ มากกว่าเงินหนึ่งมิตรภาพแล้วก็อ่าความรู้อ่าทุกอย่างถ้าเราใส่ใจอ่ะทุกอย่างมันคือความรู้ทุกอย่างมันคือมันคือประสบการณ์ที่จะทำให้เราอ่ะอ่าอีกอย่างคือต้องใจรักด้วยค่ะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับก็
ต้องใจรัก
เหมือนอย่างผมอะฮะก็คือวันเนี้ยผม
รักใจรัก
มีพี่เป็นเพื่อนแหละฮะก็คือก็จะมาหากันบ่อยๆเพราะอะไรหนึ่งเราฝากลูกไว้กับเขานะครับเราก็จะไปมาหาสู่กันบ่อยและข้อสำคัญว่ามันก็เป็นมิตรภาพดีๆเดี๋ยวยังไงผมก็คงจะไม่ได้หยุดต้นเดียวสองต้นอาจจะต้องเพิ่มไปเรื่อยๆซึ่งก็อ่าบางคนถามว่าผมทำไมไม่สั่งเนื้อเยื่อแบบห้าพันหมื่นหนึ่งอะไรมาซึ่งเอาจริงๆครับสั่งได้ครับแต่ผมจะต้องมาเสียเวลาในการแกะกล่องแล้วซึ่งหลายๆครั้งหลายๆคลิปบางคนก็อาจจะเห็นว่า
ค่ะ ใช่
เจอแหกตาก็เยอะ บางคนบอกเดี๋ยวก็เลิกเห่อซึ่งเอาจริงพี่คิดว่าจะเลิกเห่อไหมฮะหรือเลิกหรือเป็นแค่ช่วงกระแสช่วงนี้
อ่าตอนเนี้ยอ่ามันมัน ถามว่ากระแสไหมไม่กระแสค่ะลองเข้ามายืนจุดนี้เราจะรู้ว่าคือ ที่เงียบอ่ะคือหนึ่งกล้วยโตไม่ทันไม่พอขายค่ะไม่พอขายจริงๆก็คือเนี่ยกว่าจะมาถึงไซส์เนี้ยคือใช้เวลาอ่าเอาง่ายๆเนี่ยแค่เดือนกว่าๆ
เนี่ยเดือนกว่าๆนะครับดู
คือใช่เดือนกว่าๆคือมันก็ทำเงินจากสมมุติว่าอ่ะเนี่ยอ่าสองต้นคือเรามีรายได้ก็คือประมาณอ่าดีว่าต้นละสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าก็คือมันค่อนแสนไปแล้วค่ะคือราคามันขึ้นเป็นวันเลยค่ะ
ใช่
อีกสิบวันยี่สิบวันราคามันจะขึ้นอีกหลักหมื่น
บางคนก็พูดว่ามันขึ้นวันละห้าพัน
อ่า ใช่ค่ะใช่
ซึ่งบางคนนะครับเห็นเขาบอกว่าใครจะมีเงินไปซื้อต้นละเป็นแสนสองแสนสามแสนถามจริงๆครับถ้าเกิดคนมาเล่นจริงๆจะรู้ว่าขายเหมือนผักเหมือนปลาเลยอะ
ใช่ค่ะพี่คือคือ
ง่ายมาก
คือมันขายง่ายมากอย่างสมมุติว่าเนี่ยต้นเนี้ยลายสวยเออมีคนมาคือความสวยความว่าแดงอินโดลายของเขาความสวยของเขาคุณภาพของเขาจะขายตัวเขาเองคือเอาเป็นว่าเราตั้งไว้เฉยๆเนี่ยคือคนผ่านมาเห็นปุ๊บถ้าคนเล่นนะเขาจะดูออกว่าต้นเนี้ยก็คือไปได้อีกไกลเขาจะขอซื้อเลยค่ะไม่ต้องไปโฆษณาขายไม่ต้องไปเอ่อเอ่อว่าต้นนี้แบบอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องค่ะคือถ้าหนึ่งลายเข้ามาสีเข้ามาคือคำว่าแดงอินโด เอ่อ เขาก็มีราคาของเขาอยู่แล้วยิ่งเอ่อเรื่องลายนั่นคือแบบถ้าใครแบบลายมานั้นเราไม่รู้ว่าต้นไหนอ่ะจะลายเป็นแบบไหนคือเรามาลุ้นเอาใบต่อใบว่าอ่ามันจะ ออกมาลายไหนแต่คือว่าถ้าซื้อแบบนี้แล้วอ่ะคือไม่ต้องกลัวแล้วค่ะว่าจะไม่แดง
ใช่ฮะเพราะผมซื้อแบบแดงเลยผมไม่มานั่งลุ้นนะฮะเสียเวลา
อ่าบางคน ใช่บางคนบอกว่าเออสี่ห้าพันก็มีมีค่ะสองสามพันก็มีแต่ว่าหนึ่งคุณเอามาคุณต้องเอาออกจากวุ้นเองอ่าลงดินเองอบเองอนุบาลเองซึ่งถ้าสมมุติว่ามันตายแล้วคุณต้องซื้อใหม่ซื้อสองรอบสามรอบมันก็เป็นเงินสองหมื่นสามหมื่นแล้วมันก็ สู้คุณซื้อเวลาตรงนี้อ่ามานั่งลุ้นว่าอ่าใบนี้จะออกมาเป็นลายไหนใบนี้จะออกมาลายไหน แบบนี้จะดีกว่าไม่ต้องเอาไปนั่งเลี้ยงเองไม่ต้องไปเสี่ยงว่าเออมันจะตายไหมไม่ต้องเสี่ยงว่าเอออ่ามันจะแดงเมื่อไหร่ไม่ต้องรอเคมถ้าเคมเนี่ยถามว่าเคมอ่ะก็คือ
ก็มาเริ่มใหม่อีก
ใช่ต้องเริ่มต้นใหม่เขาไม่ได้เคมต้นแดงๆให้เราเลยนะคะ
ใช่
อ่า
อย่างผมมาถึงเลือกบอกว่าอ่ะโอเคซื้อพี่ปุ๊บในราคานี้แล้วพี่ก็ช่วยดูแลต่อนะครับ
ใช่
ราคาที่ผมซื้อเขาพูดตรงว่าสาม
สามหมื่นห้าใช่
หมื่นห้านะครับ ซึ่งราคามอไซค์หนึ่งคันนะฮะ
<laughs> ใช
ซึ่งเนี่ย <laughs> ผม่ซื้อมาสองคันนะครับมอไซค์ตอนนี้ เนี่ย
คนคนที่เอ่อคือถ้าเราตัดสินใจช้ามันก็จะช้าค่ะ
ชาใช่ฮะ
คืออย่างน้อยๆอ่ะเอาพูดว่าอันนี้พูดเล่นๆนะคะคิดเล่นๆสมมุติว่าอ่า เราลงทุนไปเจ็ดหมื่นอ่าอีกสักสองเดือนสองเดือนต้นหนึ่งเราก็ขายได้แสนกว่าแล้วนั่นก็คือกำไรแล้วค่ะกำไรเสร็จแล้วก็คือ
ใช่ฮะ
มันสมมุติว่าอ่า อันนี้ก็คือได้ทั้งทุนทั้งกำไรแล้ว อีกทีนี้ก็คือกำไร สมมุติว่าราคามันลงเราจะขายหน่อมันหน่อละห้าพันหน่อละหมื่นก็คือกำไรแล้ว อันนี้คือเราคิดเล่นๆนะคะ ถามว่ามันจะลงไหม คือไม่ลงค่ะ ถามว่าคนคนที่คนที่เลือกที่ซื้อหน่อหน่อตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่หลักแสนค่ะ
เนี่ยฮะ
แสนกว่าแสนสอง
อ่า ใช่ครับเพราะหน่อคือหนึ่งมันเป็น
เขาอ่า
แน่นอนเห็นทุกอย่างแล้ว
ใช่คือโตเร็วแล้วก็ให้หน่อเร็ว
ใช่ ใช่
แต่เนื้อเยื่อคือหนึ่งราคาของคนที่ว่าเริ่มต้นใหม่คือจับต้องได้
ใช่ฮะ
อ่าแล้วก็ ก็อยากแนะนำให้ที่ว่า เน้นคุณภาพแล้วก็เขาดูแลให้ เพราะว่าหนึ่งเงินมันหายาก คือคนที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้คือเขาต้องมีความรับผิดชอบสูงมาก คือเอาง่ายๆอ่ะเงินเงินเป็นแสนอ่ะพี่ <laughs> เงินค่อนแสนอ่ะคือเราต้องดูแลทุกอย่างเกิดเสียหายมาก็คือทางส่วนเราอ่ะต้องรับผิดชอบทุกอย่าง
นี่แหละครับก็คือถึงบอกว่าพี่เขาเป็นคนที่รักต้นไม้แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนซื้อนะครับไม่ใช่ว่าขายแล้วก็ปล่อยไปตายก็ไปตายที่บ้าน
ค่ะ ใช่ต้อง
ก็ไม่รับผิดชอบไม่สนใจเอาจริงใครอาจจะเห็นได้หลายคลิปนะครับที่ผมถ่ายบางทีก็เอามาแบบมาตายที่บ้านก็มีเยอะครับ
<laughs> ไม่อ่ะ ใช่ อันนี้
<laughs> หลายๆคนเป็นเยอะครับเอาจริงพูดตรงๆแล้วว่ามีเยอะ ซึ่งวันนี้นี่ฮะก็คือเป็นตัวอย่างของแม่ค้านะครับกับอาชีพที่หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องกล้วยๆซึ่งเอาจริงมันไม่กล้วยฮะเลี้ยงก็เลี้ยงยากนะครับซึ่งความคัญว่าตอนนี้
ใช่
ไอ้ราคากล้วยมันไม่มันไม่ธรรมดาครับอันนี้คือกล้วยเงินแสนเงินล้านครับ
ใช่ราคากล้วยที่ไม่กล้วยค่ะ กล้วยเงินล้านจริงๆ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผม
<laughs>
ซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพัน เดี๋ยวอีกสิบห้าวัน
อ่าค่ะ
เดี๋ยวลองมาดูครับว่าราคามันจะเปลี่ยนแน่นอนตอนนี้
ใช่ราคาเปลี่ยนแน่นอนค่ะราคาเปลี่ยนแน่นอนคือถ้าสมมติยิ่งซื้อต้นโตราคาก็ยิ่งสูงขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
ราคาเปลี่ยนแน่นอนก็เรามาติดตามกันดูนะคะว่าอีกสิบห้าวันมาดูความเปลี่ยนแปลงกับราคาสองต้นนี้นะคะของคุณพี่เขาอัพจากกระถางสี่นิ้ว
ก็คือกระถางนี้ฮะกระถางสี่นิ้ว
อ่าใช่ค่ะกระถางสี่นิ้วตอนนี้คืออยู่ในกระถางอ่าหกนิ้วค่ะหกนิ้วนะคะถ้าอีกสองอาทิตย์อ่าเขาจะขึ้นมาอยู่เป็นกระถางไซส์นี้แล้วค่ะ
อ๋ออีก
ความโตของเขานะก็รอดูนะคะว่าเขาจะโตแค่ไหนและความแดงแล้วก็ความสวยของเขาจะมีมากน้อยแค่ไหนอีกอีกที่สำคัญก็คือราคาของเขาจะขึ้นมากแค่ไหนลองมาดูกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะลองมาติดตามดู
ซึ่งตอนนี้ครับผมมองว่าผมอยากได้รถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะจากต้นไม้
<laughs>
<laughs> แล้วก็อยากได้น้องน้อยๆโอ้โหข้างๆเลยฮะไว้เป็นลูกฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวพี่เขาจะดูแลนะฮะก็คือเดี๋ยวยังไงผมก็จะอัพคลิปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพี่เขามีต้นไม้อะไรดีๆเดี๋ยวเขาก็จะโทรไปบอกผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำคลิปให้ก็คืออย่างน้อยก็เป็นช่องทางหนึ่งฮะในการที่ช่วยเหลือพ่อค้าเพราะผมบอกแล้วว่าทางช่องเรายินดีที่ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าหรือพวกเกษตรกรฮะที่คิดดีทำดีแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตครับให้มีอาชีพที่มันเขาเรียกฮะคือทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะ
ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ
ทุกคนก็ต้องการเครดิตซึ่งวันนี้
ใช่ใช่ค่ะ
พี่เองก็ เอาจริงอ่ะเครดิตพี่เขาคือปากต่อปากครับแล้ววันนี้ผมมาการันตีนะครับว่าเครดิตพี่เขาครับคือดีมากครับสำคัญว่าไม่จกตานะครับเพราะของทุกอย่างเขาดูแลจริงครับใครสนใจอยากซื้อนะครับก็คือมาได้เลยครับ
ใช่
อยู่ตรงไหนครับพี่ช่วยแนะนำหน่อยครับ
เอ่ออยู่เอ่ออยู่ พุกลางนะคะ อยู่ซอยเทศบาลสิบหกนะคะ มาได้เลยติดต่อมาได้เลยนะคะ
ครับ ซึ่งอยู่กลางซอยครับจะมีต้นไม้อยู่ซ้ายขวานะครับ
อ่า ค่ะอยู่กลางซอย เข้ามาถึงก็ก็จะเจอค่ะต้นไม้
ใช่ครับเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ
เยอะๆก็คือบ้านนี้แหละค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์นะ
ขอบคุณมากครับพี่เอ็น
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ